วันนี้พามาช้อปปิ้งแบบบ้านๆทุกอย่างในนี้10
คนเขาเยอะจริงนะเด้อ
บาทถูกมาก และดูผักเยอะเวอร์
ร้านผักที่ยืนหนึ่ง ในตลาดวัดบางเป้งค่ะ อันนี้ก็10 บาท10 บาท คะน้า10 บาทเยอะมาก มะละกอก็10 บาทเหรอคะ 10 บาทเลยจ้า โอ้ my god 10 บาท
แล้วแกดูผักดีๆสดๆแบบนี้10 บาทเอากำไรจากไหนก่อนถัดจากร้านผักที่ขายดีแล้วก็มีข้าวแกงร้านนี้แหละที่ขายดีมากแกงถุงอย่างนี้ถุงละ50 บาท มีให้เลือกเกิน 20 เมนู
เอาให้จุ๊บ50 บาท
เยอะมากจริงๆ อะไรที่ไม่เคยกินนะมีกินที่นี่อะแกงหอยอันเนี้ยโอ้โหอยากกินมากตลาดนัดนี้มีขายงงไปเลยปลาทรงปลาส้มทอดน่ากินมาก จัดออกมาได้เลิศแล้วดูปลานิลอันเนี้ยปลา
น้ำมะพร้าวร้านนี้อร่อย เดี๋ยวนี้มีอะโวคาโดแตงโมไก่ย่างร้านนี้อร่อยมาก กินตั้งแต่เด็กๆ
จริงๆ มันก็ของตามตลาดนัดทั่วไปนะ แต่ว่าฉันคิดว่าที่วัดเป้งมีครบแล้วก็คือถูก
ค่ะ
อย่างละ20 30เอามา500กินไปได้2-3มื้อเลย แล้วแต่ละอย่างนะโอ้ยอร่อยรสชาติคนชลบุรีแต่มันจะติดหวานนิดนึง ดูดีดูดีอันเนี้ยซื้อไปให้น้องมุงน้องหมาได้เลย นี่ไก่แบบนี้ชอบมากเด็กๆชอบแล้วปลานิลโอ้โหตัวใหญ่มาก30 บาทแพนเค้กสำหรับเด็กน้อย อันเนี้ยเอาไปตำน้ำพริกเลิศเลิศคุณป้าใจดีอันนี้อร่อยร้านนี้อร่อยอันนี้ไม่เคยกินถ้ากินอีกทีก็คือ ร้านวัดเลยโดนัท2บง2 บาท นี่ดูมีตัดผมด้วยเอาดิตัดผมในตลาดนัดงงไปเลย ตลาดนัดวัดเป้งเขาจะมีกันแค่วันอังคารกับวันอาทิตย์นะลองแวะมาได้หลัง5 โมงเย็น